อ๋อได้หยังกินแล้วเฮา
โอ้ยพ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าเบิ่งดูเขาเจ้าไปหาเห็ดเขาเจ้าละหลงป่าแหม
ว้ยผู้ใดถ้าบ้านไหนเดี๋ยวนี้
ไทบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ย ไปหาเทิงภูวะนี่แหม่หมองบ่เคยไปอย่าไปแหม่มันคือกันแท้ป่านั่นเฮ้ย
แม่นแล้วบ่เคยไปยับไปแหม
อือ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
สิยากหยังก็ถามเจ้าของนี่เด้
เอ้า ข่อยเกี่ยวอีหยังนำบัดนี้
จักแล้วเนาะผู้ใดผิดกันอยู่ไสผู้ใดเว้าเพื่อนกันอยู่ไสเจ้าฮู้จักเบิดแหม ภาษาคนหลงป่าผู้เดียวนึงก็สิบ่ฮู้จักอยู่บ่ แม่นตัว ไปบอกเขาแหน่ไป โอ้ไม่นี่ดังดีเว้ย <coughs> ในการ
พ่อใหญ่ฮีโน่
หยัง
เมื่อคืนนี่ซุมเจ้านอนกันจักทุ่มจักยาม
ว่า
กินดีได้แท้กินเหล้าหันก็หมู่พนันเสียงแตกอยู่แซวแซวอยู่แล้วบ่เกรงใจไทบ้านไทเมือง
เอามันม่วนเนาะ
ฮู้จักบ่ามือเว้นมือได้แหม ข่อยเห็นซุ่มกินเหล้าหันข่อยบ่เห็นได้ดีจักคนมีแต่สิตายก่อนซุ่มกินเหล้าหัน
โอ้ยนี่ก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้เนาะ มันบ่ได้ดีจังได๋เดี๋ยวนี้ เจ้ารู้จักของเบ้งบ่ เจ้ารู้จักกิมเล้งบ่นั่นเอาสุนทรภู่บ่นั่นเห็นบ่เขาแห้งเป็นกวีเอกของโลกพุ่นตัวก็ย้อนกินเหล้านี่แหล้ว บ่ได้ซัวแต่กูผู้เดียวนี่บ่
ลื่นความแท้ๆคันบอกหัน
เอามันม่วนเนาะ
กินมันตายโลด
มันม่วนเว้ย
โอ้ยเบิ่งพ่อใหญ่สีดู โพดส่วนแตะหมู่กินเหล้าตั้งแต่เพิ่นปาลูกปาเมียมานี่หากินเหล้าดีฮ้าย
โอ้ยก็สร้างเขา มันเรื่องของเขาเนาะคนโสดกันจังซั่นล่ะ
หืมในเบิ่งโสดซื่อๆบ่มาแล้วส่วนผู้นั้นผู้นี้ไปหากินเหล้าเนาะ
ก็ธรรมดากันจังซั่นล่ะเนาะ ปาลูกปาแม่ล่ะบ่ติ
ปาแล้ว
เจ้าจะไปเว้าให้เล่าหลาย เจ้าเคยได้ยินบ่ ทศชาติชาดก ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่น แต่เข้าเป็นพระเวสสันดรนั่น แล้วก็ปาลูกปาเมียจังซี่แหล้วจังว่าเราหลุดพ้นอยู่นั่น
เว้าอยู่นี่อยากปาลูกปาเมียซั่นติ
มันบ่แม่นว่าอยากปาลูกปาเมียเว้าให้ฟัง การปาลูกปาเมียนี่มันคือหนทางสู่นิพพานตัวมันคือก้าวแรกของการเข้าสู่นิพพานตัวเจ้าฮู้จักบ่
ยายคองข่อยก็ได้ยินว่าคนแถวนี้เว้าพื้นผัวข่อย ข่อยบอกหลายเทื่อแล้วตัว ว่าผัวข่อยนี่ข่อยนี่ด่าได้ผู้เดียวคนอื่นน่ะห้ามแตะ อยากรู้เรื่องอิหยังให้มาถามข่อยพี้ เป็นหยังต้องไปถามคนอื่น ขาใหญ่ๆข่อยนี่ มันบ่ได้เอาไว้ย่างอย่างเดียวเด้มันเฮ็ดได้หลายอย่างอยู่เด้อ บอกเขาไว้แหน่ พวกมักนินทานั่น
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
ไปไสก็ได้ตัว ข้อยถามเจ้าดู ระหว่างข่อยกับเหล้าอั่นเจ้าสิเลือกหยัง คันเลือกเหล้าน่ะก็ไปอยู่กับเหล้าโลด คันเลือกข่อยน่ะ ก็ต้องเฮ็ดโตใหม่อย่ามาเฮ็ดโตแบบนี้ บอกข่อยมาดู เจ้าสิเลือกอิหยัง
เอาก็เลือกเมียคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าคันข่อยมีเจ้า ข่อยก็บ่เอิดเงินซื้อเหล้าเนาะ กินข้าวแล้วบ่ เอาคันเว้านั่น ข่อยว่าเราจะมาเถียงกันเถาะ บ้านใดเรือนใดก็คือกันนั่นล่ะบัดยามเงินบ่มีนี่ มันก็มีปากมีเสียงกันเป็นธรรมดา เราจะไปเลียนแบบเขาเถาะ เป็นว่าข่อยยอมแพ้ไปข่อยยอมแพ้เจ้าหรอกไป ยอมแพ้ไป จั่งใดเราไปหาหยังกินเนาะ
ที่ข่อยเว้ามาทั้งเบิดน่ะเจ้าฟังรู้เรื่องอยู่บ่ เจ้าคือเฮ็ดอยู่ซื่อๆอยู่ เจ้าฟังรู้เรื่องอยู่บ่ทั้งเบิดน่ะที่ข่อยเว้ามาน่ะ
เออก็รู้เรื่องอยู่เข้าใจอยู่ ข้อยก็ท่าให้เจ้าเว้าจบซะก่อน ข้อยจั่งสิถามเจ้าดอก
ถามอิหยัง
ก็สิถามว่าอันที่เจ้าเว้ามาทั้งเบิดนั่น มันมีหยังแหน่เหรอ?